วัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวก่อนจัดส่งให้ลูกค้าสระบุรีค่ะเป็นยี่ห้อ Mitsubishi นะคะ จี ห้าหนึ่งศูนย์ แอล ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะก็เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็โช้คค่ะ โช้คก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พอโช้คแล้วก็ปิดค่ะโช้คก็แนะนำให้โช้คเป็นตอนเช้านะคะที่ยังไม่ได้ปิด ที่ยังไม่ได้ติดเครื่องค่ะ ระบบเกียร์นะคะก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้าค่ะแล้วก็สี่เกียร์ถอยหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ เกียร์สองค่ะ สามค่ะ ตบลงข้างล่างก็จะเป็นไฮนะคะ ข้างบนก็จะเป็นโลค่ะ นี่ก็จะเป็น เดินหน้าเกียร์สองค่ะ ถอยหลังเกียร์สามค่ะ ถอยหลังสี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมคลิปกันเลยค่ะ คันนี้ก็ห้าแรงเพลาทดกำลังนะคะ สีเดิมๆค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะสนใจก็สามารถ สอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามนะคะเก้าหกสี่ค่ะเก้าสองเก้าหนึ่งค่ะหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนใบใหม่นะคะก็คือใบละหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบพรวนดินนะคะ ก่อนจะส่งนะคะเราถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะคันนี้ ถ่ายของเหลวทุกคันค่ะ แฮนด์ปรับสูงต่ำได้นะคะ ล้อหลังก็ปรับสูงต่ำได้นะคะ โรตารี่นะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินกันบ้างค่ะ ก็หมุนแฮนด์ก่อนสาดนะคะ ก็ทางด้านด้านนี้นะคะ ก็คือตัวทำให้หมุนแฮนด์ค่ะ แล้วก็ นี่ก็จะหมุนอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น ปรับสูงต่ำค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็บีบไปนะคะ อันนี้ก็คันเร่งค่ะ น้ำมันก็สามารถเติม เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าห้า ค่ะ แต่ก็ เก้าห้า ดีกว่าค่ะ แล้วก็ยกกระบังขึ้นก่อนสาดนะคะ ปรับการสาดของดินนะคะ สาดดินได้สวยมากเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจัดส่งโดยรถวิ่งล่องนะคะคันนี้ เย็นๆก็น่าจะถึงค่ะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นรถวิ่งล่อง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ